สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะซึ่งคลิปนี้ทำคลิปขึ้นมาเพราะว่าจะรีวิวกล้องนะจ๊ะหลังจากที่เพิ่งไปซื้อกล้องมาเราก็เลยแบบมารีวิวให้ดูดีกว่า เห็นความแตกต่างว่ามันเป็นยังไงเผื่อหลายๆคนที่แบบกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเจ้าตัวนี้นะฮะกับ tr60 นะก็คือบอกว่าอันนี้ที่กล้องที่อัดอยู่ตอนนี้เป็นกล้องจากiPhone 5s นะคะเพราะว่าต้องใช้ 5s สามารถใช้ 5s up มากกว่าเพราะว่าแบบบางทีเวลาอัพก็เลยอย่างเงี้ยก็จะเล่นไปเนาะเรามาดูดีกว่านะฮะอันนี้พี่เพิ่งซื้อมานะครับกับตัวนี้ Xlim นะฮะ TR หรือว่ากล้องฟุ้งฟิงคือก่อนหน้านี้พี่ใช้ TR 15 ในการถ่ายรูปใช่ไหมแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีตัวใหม่มาก็เลยแบบลองดูอันนี้ก็เป็นล่าสุดนะฮะ Xlim tr60 อันนี้ซื้อที่อะไรนะ Big Camera นะครับ Big Camera Central ลาดพร้าวราคาอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ รวมค่าทำประกันอีก 2,000 แล้วก็ แค่นี้แหละแถมเมมแถมอะไรอย่างเงี้ยให้เนาะมาพูดถึงตัวข้อดีของมันก่อนละกันนะฮะสำหรับอ่ะเดี๋ยว พี่ดูตัวกล้องก่อนพี่ซื้อมามีทั้งหมด4สีแต่พี่ซื้อเป็นสีชมพูมานะครับอ่ะข้อนี้มาดูความแตกต่างกันก่อนไหมมาดูรูปที่ถ่ายก่อนดีกว่าว่าแตกต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูรูปกันที่จากตัวเจ้าตัวเก่าคือ tr15 กับเจ้าตัวนี้นะฮะที่มาจาก tr60 เนี่ยมันก็จะดูอ่ะถ้าเกิดเราดูในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างแล้วแหละว่ารูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจากตัว tr15 เนี่ยมันก็จะเป็นรูปที่ถามว่ามันฟุ้งฟิงไหมมันฟุ้งฟิงแต่มันจะไม่ค่อยมีความละเอียดเท่านะฮะแล้วมันก็จะแบบดูเป็นภาพที่เรื่องของสีมันก็จะออกดูฟ้าจัดหรืออะไรจัดอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่กับสภาพแสงด้วยแต่ทางขวาที่ถ่าย60เนี่ยจะมีความคมชัดกว่าผิวเรียบเนียนแต่ยังมองเห็นขนตายังมองเห็นเส้นผมซูมใกล้ๆภาพคือยังคมอยู่คือสวยกว่านั่นเองนะคะแล้วก็ให้ความละเอียดที่ดีกว่านั้นนะฮะเรื่องของภาพก็เป็นประมาณนั้นเนาะส่วนมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าพี่บอลเราจะเล่นเนี่ยมันจะไม่เล่นอะไรได้บ้างนะอ่ะอย่างแรกนะฮะอันนี้คือพี่เปิดโหมดมาให้ดูแล้ว พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมเนาะอ่ะก็คือว่าในตัวกล้องเนี่ยมันมีโหมดอะไรบ้างใช่ไหมมันก็จะมีโหมดเหมือนเดิมเลยครับมันก็จะมีเดี๋ยวพี่สับกล้องให้ดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะสำหรับเจ้าตัว Xlim นะครับเราก็มาดูว่ามันมีอะไรได้บ้างเนาะดูสิเห็นหน้าฉันด้วย เรามาดูโหมดแรกกันใช่ไหมครับอันนี้ที่โหมดเราจะมาดูเรื่องกันว่ามันมีโหมดอะไรบ้างก็คือข้างบนเป็นเมนูเนี่ยรูปแบบเมนูมันเปลี่ยนไปแล้วจากตัวเก่าใช่ไหมอันนี้คือเป็นตัวที่เดี๋ยวนะพี่ย้อนกลับไปแป๊บนึงพี่เริ่มงงแล้ว คือได้มาวันนี้เราก็ลองเล่นดูเรากดไปที่เมนูก็จะเป็นพวกแบบว่าการตั้งค่าอะไรของเขาไปนะครับแล้วก็มีที่โหมดการถ่ายภาพมันจะมีโหมดอะไรมีโหมด auto ก็คือการปรับชัตเตอร์ที่ไวขึ้นนะฮะแล้วก็มีอัตโนมัติพิเศษ แล้วก็มีถ่าย posing ก็คือ action ไปเนาะแล้วก็มี best shot นะครับแล้วก็มี art shot แล้วก็มีแต่งหน้าซึ่งโหมดที่พี่ใช้เนี่ยก็คือเป็นโหมดแต่งหน้าตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัว tr15 เพราะว่าเวลาเราถ่ายสมมติพี่ก็จะกดถ่ายตรงนี้ปุ๊บ ถ่ายไปหนึ่งปุ๊บเราจะมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้ครับคือเราต้องรอไฟสีเขียวตรงนี้หยุดกระพริบให้หมดก่อนมันถึงจะถ่ายภาพต่อไปได้ซึ่งถ้าเกิดเป็น tr15 คือมันถ่ายได้เลยแต่ตัวนี้เหมือนจะต้องรอก่อนแล้วภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็จะสวยและมีความละเอียดกว่าอ่ะถ้าเราซูมเนี่ยคือเรายังจะเห็นเนี่ยถ้าคุณไม่ใกล้ไหมจะคือที่จะเห็นรอยขนคิ้วขนอะไรผมอยู่แต่ผิวเนียนมาก นั่นเองนะฮะแล้วก็เวลาอีกข้อแตกต่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อ่ะการถ่ายใช่ไหมมันมีสัมผัสหน้าจอกับด้านข้างนี้ใช่ไหมครับอีกข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเนี่ยหมวดฟุ้งฟิงคือถ้าเกิดเป็นรุ่น tr15 การเลือกฟุ้งฟิงเนี่ยระดับสีผิวคือมันจะมีแค่แบบฟุ้งถึงระดับ12แค่นั้นแต่มันจะไม่สามารถเลือกโทนสีผิวได้หรือความสว่างที่แบบอะไรอย่างเงี้ยได้แต่เนี้ยเลือกสีผิวได้คือถ้าเกิดเราต้องการขาวมากก็ขาวแต่เราก็สามารถเลือกมันเนี้ยเพื่อเป็นสีผิวที่เข้มขึ้นเห็นไหมหน้าพี่จะเป็นเข้มขึ้นแต่เนี้ยพี่ก็จะแบบมาเป็นขาวก็จะเป็นขาวฟุ้งแล้วด้านล่างก็จะเป็นความผิวเรียบเนียนความฟุ้งฟิ้งเนี่ยผิวเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นว่าก็ปรับได้เหมือนกันเพราะว่าอันเก่ามันปรับได้แค่สว่างมืดแต่อันนี้มันคือปรับถ้าเกิดคนอยากผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ผิวแทนได้นะคะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันก็เลือกตรงนี้นะแล้วนี้ก็เป็นเลื่อนเวลาไปอันนี้ฮะอันนี้ก็เปิดแฟลชแต่ก่อนต้องไปเข้าเมนูใช่ไหมแต่อันนี้ก็สามารถแบบ กดตรงเนี้ยแฟลชเปิดแฟลชได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นแหละก็เล่นกันแบบง่ายๆนะคะแล้วก็มีการเนี่ยการส่ง Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยได้ก็ส่งเข้ามือถือใช้ตัว Xlim Connect นะฮะก็คือสามารถใช้ Xlim Connect เนี่ยกดต่อได้เลย ก็แค่นี้แหละมันก็ไม่ค่อยมีมันก็ไม่มีประมาณนี้นะคะส่วนตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้อ๋อเป็นการปรับแสงสว่างนะคะแล้วก็สามารถกดกลับด้านได้ ตัวเก่าไม่แน่ใจว่ากลับด้านได้ไหมแต่อันนี้คือกลับด้านได้เนาะแล้วก็เลือกความสว่าง อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ประมาณนี้นะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับตัวพี่แล้วพี่ซื้อมาพี่โอเคไหมหลายๆคนบอกจะบอกว่าเฮ้ยตัวรุ่นเก่าดีกว่ากับตัวรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็เป็นส่วนตัวพี่ก็ชอบรุ่นนี้นะ นั่นแหละอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะฮะสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นดูนะฮะกับเจ้าตัว tr60 ตัวนี้นะฮะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลว่าเฮ้ยชอบไหมอยากเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่การใช้งานละกันเนาะก็มันถามว่ามันจำเป็นมันก็อาจจะไม่จำเป็นนะแต่ว่าถ้าทุกคนชอบก็โอเคแต่พี่อันนี้คือมันเหมาะคนที่ถ่ายเซลฟี่ถ่ายหน้าตัวเองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดถ่ายไกลๆถ่ายวิวหรือถ่ายที่แบบ portrait อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย portrait หรือเรียกว่าอะไรนะ landscape อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะถ่ายแบบไกลๆถ่ายแบบเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้ตัวอีกตัวนึงนะซึ่งพี่กำลังคิดว่าพี่จะไปเอาฟูจิอีกอันนึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เอานี้ไว้สำหรับแบบถ่ายหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคก็ดีเหมือนกันนะฮะยังไงก็อาจจะเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอีก choice หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่จะเลือกซื้อเนาะแล้วก็ที่ร้านเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเอา50เนี่ยเอา60ดีกว่านะครับแต่ตัว35พี่เล่นแล้วพี่เฉยๆพี่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะก็คือใช้15ปุ๊บแล้วพี่ก็เลยโดดมา60นี้เลย นะฮะก็นี่แหละถือว่าอ่ะก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะสดๆร้อนๆวันนี้นั่นเองนะฮะราคา 4,900 บาท Big Camera Gallery นะฮะที่ชื่อชั้น 3 ลองหาในเน็ตดูรู้สึกว่าที่สยาม ก็มีเนาะ Central World อะไรเงี้ยมีเหมือนกันก็ลองซื้อดูแล้วกันนะฮะก็เป็นข้อเปรียบเทียบให้ดูเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า